ไม่มาตี้นี้จะมาตอนไหนเชื่อผมมาแน่นอน นี่โอ้ยทองดองมาแล้ว <laughs> และเป็น นิกะมาแล้ว สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมวันนี้ก็ มีเซอร์ไพรส์ครับผมกาชามาใหม่อีกหนึ่งตู้นะผมก็ยังเป็นคงแชงเหมือนเดิมนะรอบนี้เป็นแชงขาวนะผมเอาให้หมดนะครับ แชง3ตัวเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีแบบแจกแชงแดงนะ <laughs> แจกเสร็จแชงแดงนะ <laughs> ช่วงนี้ก็แชงมาแรงนะฮะ มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะผมมาดักเพชรสุดๆเลยนะเล่นก็เล่นยากแล้วนะครับผมนะ ยิ่งแชงขาวบอกเลยว่าเล่นยากกว่าแชงเขียวอีกนะเจอทั้งคีซารุเจอทั้งเซเฟอร์นะครับดีอย่างเดียวคือเป็นสีขาวเท่านั้นเองนะ ก็ตัวนี้ การันตีอยู่ที่ 2,880 เพชรนะผมสำหรับแชงวิ่งขาวนะฮะ ถ้าเรื่องความเท่ให้เต็มร้อยนะผมแต่ช่วงนี้เล่นยากหน่อยนะบอกไว้เลยนะโอเคเราจะมาสุ่มกันนะผมเพชรทั้งหมดที่มี 2,200 เพชรนะฮะ มันคงไม่ถึงการันตีหรอกนะ คิดว่านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะใช้สักกี่เพชรนะผมออกแชงขาวนะฮะสาธุขอให้ออกแค่40เพชรเถอะสาธุ ไปครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้สักกี่เพชรนะผมสเต็ปแรกไปฮะ ใครที่มองหาดีดองเพชรสวยๆงามๆแบบนี้ก็ทักไปที่มหาเทพดองเพชรพิ Nut ruttapol ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเฮ้ยกล่องแดงทองทอง แล้วเป็น32ปะเนี่ย27 GR ว่ะ โอ้โหปูแดงครับผม ทนธงดำหมดเลยมันต้องมีแอบแฝงมาแน่นอน นี่ไงโอ้ได้เมาโก้มาหนึ่งนะ เมาโก้ออกวิ่งเขียวนะ ได้มาหนึ่ง ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผมนะใครในเข้ามาดูก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับแชงขาวนะ เก็บเป็นคอลเลกชันก็ถือว่าไม่แย่นะผมนะก็มันก็ต้องมีสักวันที่มันจะกลับมาเล่นได้นะครับหนึ่งคือมันมีฮาคิมันถ้ามันมีฮาคิคือดึงโทนยังไงก็ไม่หลุดนะฮะแต่ตอนนี้คือโดนลบฮาคิซะหมดเลยนะ ไปอยู่ไอ้แก๊งเดียวกันกับซาโบซะแล้วนะแชงขาวตอนนี้ โอ้ข้ามมาผมแบบนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลยฮะ ข้ามฮะ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะครับผมนะ เราจะให้สักไม่เกิน 1,000 ไป ไม่เกิน 1,000 เพชรนะผมได้แน่นอนนะฮะ <laughs> ปลอบใจตัวเองแหละ ไปฮะโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรเกลือเลย เกลือจัด เกลือจัด40 เพชร โอ้โหเปิดทั้งหมด70 ครั้งนะผมการันตีอยู่ที่ 2,800 นะฮะ มาโอ้โห เฮ้ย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  ข้ามฮะ ปัดโท ยังไม่ได้4ดาวเพิ่มสักตัวเลยได้แค่สเต็ปแรกตัวเดียวนะ ฮาคิก็แรงเกินฮาคินายนะโคตรแรงเลยนะ มาฮะไปกันต่อครับผมชมกันแบบยาวๆนะมาดูซิว่าเราจะออกสักกี่เพชรนะฮะ โอ้ตาย ตายแล้วแบบนี้ตายแล้วฮะ ตายแล้วครับผม ภูแดงแล้วว่ะธงแดงมาหนึ่งมาลุ้นหน่อยขอดูหน่อยแล้วกันจะเป็นธงแดงจะเป็นตัวอะไรนะฮะ เป็นสายโล่ครับผม โอ้โหได้โรบินวิ่งเอโล่แดงนะครับผม โรบินสุดดำนะฮะ ADS Robbie นะฮะ ฉันอยากมีชีวิตอยู่เฮ้ยสายโล่อีกหนึ่งตัวเป็นโอ้โห แม็กแจแลนนะฮะ อะไรเนี่ยโอ้โหเอาตัวดีๆให้หน่อยก็ไม่ได้นะ โอ้ โคตรเจ็บปวดเลย ไปฮะไปกันต่อครับผมไป โอ้โหมาคนเดียวอีกแล้วอ่ะ นะข้ามไปเลยดีกว่าโอ้โห โคตรจะเกลือนะผมเกลือจัดๆเลยนะ โอ้โห เล่นก็เล่นไม่ได้ทำเป็นหยิ่งโอ้โหไอ้แชงเอ้ย ไอ้นักดาบแขนด้วน โอ้โห โอ้ไม่ฮะธงแดง32ครับผมชมพูดำข้ามฮะ เอ้ยได้มา2ตัวครับผมเป็นสายโล่อีกแล้ว ว่า ได้เป็นบูเร่มานะครับผมนะเฮ้ยอีกตัวเป็นสายหมัดนะ เป็นใครนะโอ้โหเกโคโมเลีย อะไรเนี่ยโอ้นี่มันตัวอะไรวะ โอ้โหเจเทพโจรสลัดก็มา ไปฮะไปกันต่อฮะ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้กินกะเพราหมูกรอบได้เลยช่วงนี้นะ เฮ้ยจินเบมาว่ะ เฮ้ยมีกล่องสมบัติด้วยรอบนี้ และเป็นธงดำโอ้โห ผู้แดงฮะข้ามโอ้ยมีธงแดงหนึ่งเอ้ยมีสายลูกอีกแล้วมันตู้สายวิ่งนะเว้ย โอ้โหได้โยงจีครับผม อย่างน้อยก็ได้ดีเจนนะฮะ อีกตัวครับผมเป็นสายวิ่งฮะแช่ขาวมาเลยปะ <laughs> ไอชอปเปอร์ โอ้โห เอาแล้วครับผมนะ ตอนนี้หมดไปแล้วประมาณ300เพชรนะ เงียบจัดเลยนะครับผม เงียบจริงๆนะ ไปฮะไปกันต่อฮะ มาดูสิว่าเราจะได้ตัวอะไรเฮ้ย โอ้ยกล่องแดงจินเบมากล่องแดงกล่องแดงกล่องแดง เฮ้ยธงแดงอ่ะ เฮ้ยมันแต่ผมแดงเหมือนกันนะ14 GR หมดละ จบละ ภูทองขอลุ้นหน่อยละกันธงแดง2ธงฮะ อาจจะเปลี่ยนเป็นธงทองก็ได้นะใครจะไปรู้นะ เฮ้ยเป็นสายหมัดครับ เป็นใครกันโอ้โหคีคุโนโจ มาทำไมเนี่ย น้องคีคุ มาธงแดงอีกหนึ่งธง สายโล่อีกแล้วอะไรวะ โอ้โหแฟรงกี้ ตัวดีๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะมาให้ก็ได้ โอเคโอ้โหเราเก็บเพชรไว้ตัวใหม่ดีกว่านะฮะ น่าจะเดือนหน้านะมันน่าจะเป็นเขาแบบ น่าจะเป็นตัว EX ตัวใหม่น่าจะเข้ามาเดือนหน้านะครับ เนี่ยมันเริ่มแบบปล่อยตัวเก่าๆเพื่อดักเพชรเราออกมาแล้วตัวใหม่ก็เริ่มมาเฮ้ยกล่องแดงฮะ มาแน่นอนตัวใหม่นะฮะโอ้ธงแดงอีกแล้ว เฮ้ยแต่เป็น32 GR น่าลุ้นนะเนี่ย ภูแดงฮะตุ้ยธงสีแดง ธงแดงมาทุกอย่างเลย เป็นสายหมัดเฉยเลย โอ้โหในน้องอุนตี้ ในน้องอุนตี้เฉย แล้วแชงเมื่อไหร่จะมาครับผมโอ้โห ไม่เห็นแม้แต่เงาเลยนะครับ หาเก็บเพชรไว้ให้ผม ได้เปิดตู้หน้าหน่อยนะครับผมนะแชงมาเถอะแชง ขอร้องพี่สุดหล่อพี่สุดแมนพี่สุดเท่ โอ้มาคนเดียวจบละ <coughs> ธงแดงฮะข้ามไปเลย แล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆด้วยนะฮะ คนเราเปิดไปแล้ว10 กว่าครั้งเลยนะเนี่ย มาฮะไปกันต่อฮะ <coughs> ขออภัยฮะ มาคนเดียวไม่มีกล่องข้ามครับโหกดข้ามเยอะมากนะตู้นี้ <coughs> กดข้ามเป็น10 รอบแล้วนะ โอ้โหไปฮะไปกันต่อฮะ ใช้บัตรม่วงประมาณ70 ใบนะ72 ใบนะเขาเปิด72 ครั้งนะ เฮ้ย โอ้โหธงแดงอีกแล้วอะ เฮ้ยไม่อยากลุ้นเลย32 GR ทูทองบ้างทูแดงอีกแล้ว ธงแดงอีกแล้วโอ้ยไอผมแดงแดงทุกอย่าง สายหมัดฮะ เป็นตัวอะไรโอ้โหได้เอสฮอกครับ ไม่อยากได้อยากได้แชง ไปฮะไปกันต่อครับผม เอ้ยจินเบมา3 คนโอ้โหกล่องสมบัติไม่แดง ธงทองฮะข้ามฮะ สายวิ่งครับผมเป็น ฮุยาบลู <laughs> ไปฮะตอนนี้เราเปิดไปแล้ว14 รอบ ไป เกลือจังเลยก็จะออก เฮ้ยกล่องแดงมาแล้ว ธงทองเรานี่ธงทอง และเป็น27 GR ฮะ ลุ้นฮะมาเป็นตี้ไม่มา โอ้โหผู้ดำ เย็ดเป็ด สายโล่ครับผม ถ้าเป็นภูทองนี่จบเลยนะ โอ้โลลอวาโนะซะงั้น ข้ามฮะ มาตัวเดียวนะ โอ้โหอะไรก็แชง มันเกลือจัดๆเลยนะเล่นก็เล่นไม่ได้นะครับแถมยังเกลืออีกนะครับอย่าไปสุ่มเชื่อผมอย่าไปสุ่มนะ ห้ามสุ่มห้ามสุ่มเชื่อผมซินเบมา มีของสวัสดิ์แต่ไม่แดง เฮ้ยธงทอง แล้วเป็น32 GR เฮ้ย27ภูทองไป ภูดำอีกแล้วนะ ข้าม สายโลกอีกแล้วอะไรวะ โอ้โหนี่ สายโลกมาจะ100ตัวแล้วเนี่ย อะไรล่ะนั่น ไม่ ไปกันต่อครับผม ไป กัน แหมไม่มีเกาะข้าม ไม่มีอะไรอีก จาน ไปกันต่อครับผม เนี่ยมันเริ่มไหลมายาวแล้วเนี่ยแชงโอ้โหเพชรยิ่งไม่ถึงการันตีอยู่ข้ามมาโอ้โห ไอ้แชง แล้วเราต้องดึงเลทโดยการไปสุ่ม5เพชรแล้วนะก่อน สักครั้งหนึ่งนะฮะแล้วจะสุ่ม5เพชรแล้วเราก็ไปสุ่มอีกรอบหนึ่งนะ ดึงเลท ดึงดวงกลับมาด้วย5เพชรนะฮะ ไปฮะ 1,500หมดไปแล้วใน700แล้วเนี่ย โอ้โหกล่องแดงกล่องแดง กล่องแดงไหม ธงดำเฉย ฟองไม่มีข้ามครับ ใส่หมัดอีกแล้ว ใครอ่ะโอ้ได้โคบี้ เอาวิ Honesty Impact ด้วยนะครับ โคบี้นะมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับผมแต่มันก็ต้องแบบเล่นแบบมีจังหวะเยอะขึ้นนะเหมือนกราฟนะฮะเพราะว่ามันมีคีซารุมันค่อนข้างสู้ยากนะ คีซารุเลือดเต็มแล้วมันไม่โดนกล่องแดงชินเบมา ธงทองเฮ้ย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  เฮ้ยมีฟองอยู่27 GR อีกแล้ว ผู้ดำแน่เลย โอ้ยผู้แดงรอบนี้ ธงแดงมา2ครับสายวิ่ง โอ้ยโอทามะ ได้นอนโอทามะด้วย อีกตัวเป็น นิกามาสายวิ่งครับผม ใครอ่ะโอ้โหได้เคียวชิโร่ แล้วแชงกูอยู่ไหน โอ้โหแชงยังไม่มาเลยฮะ ไปครับผมไปเรื่อยๆเราอย่าท้อนะเดี๋ยวสักพักแชงก็มามันคงเห็นใจเราแหละ จินเบมา เฮ้ยกล่องแดงอีกแล้ว ไม่มารอบนี้จะมารอบไหนธงทอง และเป็น27 TR อีกแล้ว ภูไม่ทองแน่เอ้ยภูทองมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอ้โหธงแดง อาจจะเปลี่ยนเป็นสีทองก็ได้นะ สายโล่อีกแล้ว โอ้เพโลนา สายโล่เยอะมากตู้นี้ อีกตัวหนึ่งไปดูซิว่ามันเป็นตัวอะไร นี่กะมา <laughs> สายโล่อีกแล้วโอ้โหจินเบ ยินเบโลฟ้า อะไรนะเนี่ย อุตส่าห์ดีใจนะครับ ไม่มาเลยแชง เพชรจะหมดไปซื่อๆนะเนี่ย เอาไว้ผมได้เปิดตู้หน้าน้อย โอ้จาน จินเมย์มาอีกแล้ว ไม่มีเกาะ ข้ามฮะ สายวิ่งครับผมเป็นตัวอะไร โอ้เฮมเมโป ข้ามไปเลย ไปกันต่อนี่เราสุ่มไปแล้ว24ครั้งนะ ไป มาเอากดผิดรับไปก่อนแล้วกัน โอ้ไปกันต่อครับผม ธงดำข้ามฮะ โถ แชง โอ้ตัวก็เล่นก็เล่นไม่ได้แต่เกลือจัดเลย อะไรวะ แฟรงกี้มา ไม่มีกล่อง ข้ามฮะ เป็นสายโล่อีกแล้วอะไรเนี่ย โอเคเข้าโมเลีย เนี่ยโมเลียครบ3ตัวแล้วเนี่ย ครบ3ร่างเลย ไปกันต่อฮะ มา3คน กล่องไม่แดงอีกแล้วโอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย ภูทอง27 TR ฮะเฮ้ยภูทอง ธงแดงเฉยกดข้ามไปดูดิ สายโล่อีกแล้ว นี่มันตู้สายโล่ชัดๆอะไรวะมงบรังโนแลนฮะ ทำไมมันง่วงจังเนี่ย โอ้แชงไม่มาไม่สนุกเลย โอ้เห็นว่าผมได้แชงเขียว800เพชรมันก็จะมา การันตีแชงขาวแล้วเนี่ยไม่เอานะ เนาะปูดำแต่เป็น32ไอ้ธงดำแต่เป็น32ข้ามฮะ ไม่มีแน่นอน โอ้อะไรเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย ไปกันต่อฮะ มา3คนโรบินมาบ้างโอ้ของไม่มีอีกละ ข้ามมาการันตีแน่เลยแชงว่ะ เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย1,000แล้วน่าจะหมดไปเนี่ย แพงจังวะ เฮ้ยกล่องแดง เฮ้ยถุงทอง และเป็น32 GR มา มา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  มาทั้งตี้ แต่ปุถุทองโอ้โหไม่มาตี้นี้จะมาตอนไหนเชื่อผมมาแน่นอนนี่โอ้ยทองดองมาแล้วฮ่า โอ้ 1,000 เพชรเดี๋ยวได้เมอร์เจ็ดด้วยนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยเลยมาตั้งทีเดียว4ตัวเลยนะ สายโล่อีกแล้ว โอ้โหแอบมีแต่สายโล่นะเนี่ยโอ้โห ได้น้องพุดดิ้งครับผม พุดดิ้งผีไฟฮะ อะไรเนี่ยจะส่งไลน์มาทำไมฮะ โอ้ ไปฮะมาดูนิกะกันมาดูนิกะกัน และเป็น นิกะมาแล้ว เรียบร้อยครับผม เทวาอาสันแชงนะฮะ แชงขาวมาเป็นของเราแล้วครับ เรียบร้อยใช้ไปทั้งหมด 1,000 กว่าเพชรนะ มาส่งท้ายอีกตัวหนึ่งเป็นสายวิ่งนะ โอ้โหอะไรคิซารุนะฮะ มาผิดตู้ละเฮีย <laughs> เกือบไม่ได้ไฮไลท์แล้วโอ้โห เพชรยิ่งไม่ถึงการันตีโอ้โหสุดยอดในที่สุดเราก็ได้แชงขาวมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าบัตรม่วงเราได้กี่ใบนะเราจะไปเปิดบัตรม่วงกันต่อนะฮะ หมดไปทั้งหมด 1,000 กับ 100 เพชร ประมาณนี้นะพอมาทีแรกมันมาประมาณ 1,200 กว่าเพชร อ๋อมีทั้งหมด28ใบนะฮะ เปิดได้รอบเดียวนะได้เศษแชงด้วยนะ ครับสีดาว1ตัวใช่ไหมใช่ดิ อ่าฮะธงแดงครับผม27 GR นะภูทองนะ เป็นสายหมัดครับผม ใครอ่ะ โอ้ได้ชีดิโลเอ้ยหมัดเขียวด้วยคุ้มนะเนี่ย เป็นตัวที่อีกหนึ่งที่ตัวที่ผมอยากเล่นนะไอตัวที่เล่นยากเนี่ยเล่นสนุกบอกเลยโอ้ได้เศษแชงด้วย100นะ โอ้โหเปิดมาทีเดียวได้เวลเป้า65นะฮะ อันนี้ขาดอีกกี่ใบ ของที่มี12โอเคไม่สุ่มต่อหรอกนะฮะ โอเคก็เราก็ได้แชงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในที่สุดก็ได้มันมาเกือบจะการันตีแล้วนะเดินทางมาเกือบครึ่งทางเลยนะฮะ โอเคก็จบไปสำหรับคลิปนี้ผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม เกือบแล้วเกือบได้แจกแล้วนะฮะผม ก็รอดูว่าตู้หน้าจะเป็นตู้อะไรนะผมแล้วเจอกันใหม่ฮะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายฮะสวัสดีครับ